บทที่ 9 บุญสูงสุด ได้ฟังเรื่องที่หล่อนเล่า ท่านพระครูรู้สึกสลดใจนัก บรรดาญาติโยมที่นั่งอยู่ในห้องก็พลอยสลดใจไปด้วย โยมผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ พระรูปนั้นท่านจะตกนรกหรือเปล่าครับ ที่สอนโยมเขาผิดๆเช่นนี้ ท่านพระครูตอบทันทีว่า ตกนรกอย่างแน่นอน การที่ท่านสอนเช่นนี้ก็แสดงว่าท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมมีนรกเป็นที่ไป มิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิด คนที่มีความเห็นผิดจักไม่ทำชั่วนั้นไม่มี เหมือนอย่างแม่โยมที่เห็นผิดตามพระ ว่ามดมันเป็นสัตว์ไม่มีดีจึงฆ่าได้ ไม่บาป การเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเห็นผิด เมื่อเห็นผิดคนก็ทำบาป เหมือนที่แม่โยมตั้งหน้าตั้งตาฆ่ามด แล้วอย่างนี้แม่ดิฉันจะตกนรกไหมคะ หล่อนรู้สึกเป็นห่วงมารดา ถ้าโยมอยากรู้ก็ต้องทำกรรมฐาน แต่ไม่เป็นไร ถึงแม่เราจะตกนรก เราเป็นลูกก็ช่วยแม่ขึ้นจากนรกได้ด้วยกรรมฐาน เพราะกรรมฐานเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ถ้าเช่นนั้นดิฉันจะลางานมาเข้ากรรมฐานค่ะ ดีมากโยม อาตมาขออนุโมทนา ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานแล้ว ขอให้ช่วยแม่ได้สำเร็จนะ ท่านรู้ว่ามารดาของอุบาสิกาผู้นี้กำลังรับกรรมอยู่ในนรก เพราะตายขณะจิตมีโทสะ คือโกรธฝูงมดที่มารุมกัดนาง ถ้อยคำของท่านพระครูทำให้สตรีวัย40เศษรู้สึกสบายใจขึ้น หล่อนตั้งใจว่าจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่สุด เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้มารดา จะขออโหสิกรรมต่อมดที่มารดาได้ล้างผลาญชีวิตของพวกเขาเพราะความเห็นผิด ตัวหล่อนเองก็ได้ฆ่ามดมามากมายไม่แพ้มารดาเช่นกัน กระนั้นหล่อนก็ยังโชคดีกว่า ตรงที่ได้มีโอกาสมาเข้ากรรมฐาน และสามารถรู้ด้วยตนเองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นบาป หล่อนจึงเลิกฆ่ามดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อคะ แล้วดิฉันจะต้องตกนรกไหมคะ หล่อนถาม เพราะรู้สึกกลัว กลัวว่าจะเป็นเช่นมารดา ถ้าโยมปฏิบัติกรรมฐานแล้วขออโหสิกรรมแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขา โยมก็ไม่ต้องตกนรก เพราะได้ใช้หนี้ใช้สินกันหมดแล้ว อย่าลืมว่าหนี้เวรหนี้กรรมต้องใช้ด้วยกรรมฐานเท่านั้น จะใช้ด้วยอย่างอื่นไม่ได้ เช่นโยมจะทำบุญเป็นล้านหรือทอดผ้าป่าทอดกฐินเป็นร้อยครั้งก็ไม่สามารถใช้หนี้เวรหนี้กรรมได้ อาตมาถึงสอนให้ญาติโยมมาเข้ากรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรมไม่ใช่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อตัดเวรตัดกรรมอย่างที่เข้าใจกัน ดูอย่างอาตมาถ้าไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานป่านนี้ไปใช้หนี้กรรมในเมืองนรกแล้ว หลวงพ่อคะแล้วดิฉันจะทราบได้อย่างไรว่าแม่ขึ้นมาจากนรกแล้ว คือดิฉันหมายความว่าเมื่อปฏิบัติครบ7 วันแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าแม่ได้รับส่วนกุศลและขึ้นมาจากเมืองนรกได้ หล่อนถามอีก เรื่องนั้นไม่ยากเลยโยมเอาเถอะแล้วโยมจะรู้เองข้อสำคัญขอให้ตั้งใจปฏิบัติก็แล้วกันต้องไม่พูดไม่คุยไม่นอนกลางวันแล้วก็ต้องทนต่อเวทนาให้ได้ แล้วโยมจะรู้ได้จากเวทนานั่นแหละว่าแม่ของโยมได้รับบุญหรือไม่ได้รับ เรื่องอย่างนี้เป็นปัจจัตตังคือรู้ได้เฉพาะตนแต่ถึงกระนั้นอาตมาก็ขอรับรองว่ากรรมฐานใช้หนี้กรรมได้จริงนอกจากอาตมาจะประสบมากับตนเองแล้วอาตมายังได้รวบรวมประสบการณ์ของคนอื่นไว้มากมายจนสามารถตั้งเป็นทฤษฎีได้ว่าการปฏิบัติกรรมฐานที่ได้ผลนั้นต้องทำให้ได้3ข้อคือ 1. ต้องระลึกชาติได้ 2. เห็นกฎแห่งกรรมที่เราได้ทำไว้ และ 3. เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้ อาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโยมอ่อนถ้าใครไม่อยากฟังให้ยกมือขึ้น ท่านสำรวจความต้องการฟังของญาติโยม เมื่อไม่มีผู้ใดยกมือท่านจึงเริ่มต้นเล่าเพราะการได้พูดได้คุยทำให้อาการคันในร่มเฝือกลดน้อยลง ตอนที่อาตมายังจำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมบุรีอาตมาก็สอนกรรมฐานบ้าง ตอนนั้นก็มีญาติโยมหลายคนมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ คนแก่นะหรือครับเขาว่าคนแก่สอนยากใช่ไหมครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น เลยถูกคนแก่หลายคนขว้างค้อนเข้าใส่ อย่าไปเรียกคนแก่ ต้องเรียกว่าสูงอายุ ถ้าเรียกคนแก่ฟังแล้วใจฝ่อแฝไม่กระชุ่มกระชวย ใช่ไหมโยม ท่านถามโยมมารดา แม่จวนยิ้มนิดๆแทนคำตอบ โยมเตียงจึงต้องทำหน้าที่แทนด้วยการตอบว่าใช่จ้ะท่านอย่างฉันนี่เวลาใครเรียกคนแก่ใจมันฝ่อแฝอย่างท่านว่าแต่ถ้าเขาเรียกผู้สูงอายุก็ค่อยยังชั่วหน่อย งั้นผมก็ต้องขอโทษคุณป้าด้วยต่อไปผมจะไม่เรียกคนแก่จะเรียกว่าสูงอายุแทน ชายหนุ่มขอขมาลาโทษเพราะอยากฟังเรื่องที่ท่านกำลังจะเล่า ผู้สูงอายุที่สอนยากก็มี สอนง่ายก็มีแล้วแต่คน จะเหมารวมไปหมดทุกคนไม่ได้ อย่างโยมอ่อนนี่แกสอนง่าย ตอนแกมาปฏิบัติก็อายุ80แล้ว แต่ก็ยังแข็งแรง แกตั้งใจปฏิบัติดีมาก แล้วก็ได้ผล คือทำได้ครบทั้ง3ข้อ หมายความว่าแกระลึกชาติได้ เห็นกฎแห่งกรรม และเกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้ อย่างนั้นหรือคะ คนถามเป็นสาวน้อย อายุประมาณ 17-18 หล่อนมากับบิดามารดา เพื่อจะมากราบพระอรหันต์ตามที่หนังสือพิมพ์ประโคมข่าว ถูกแล้วจ้าหนู แกทำได้ตามนั้นจริงๆ ขนาดอายุ80ก็ยังได้ผลเพราะแกตั้งใจ ตอนนั้นหลวงพ่ออายุ20เศษแต่มีลูกศิษย์อายุคราวพ่อคราวแม่ อย่างโยมอ่อนนี่อายุแก่กว่าโยมพ่อของหลวงพ่อเสียอีก ตอนแกปฏิบัติใหม่ๆ หลวงพ่อก็ให้แกเดินจงกรม เดิน1ชั่วโมง นั่ง1ชั่วโมงสลับกัน แต่ปรากฏว่าแกนั่งไม่ได้ เดินได้แต่นั่งไม่ได้ ทำไมถึงนั่งไม่ได้คะ ที่จริงน่าจะเดินไม่ได้มากกว่า เพราะแกอายุมาก ไม่น่าจะเดินไหว สาวน้อยติง มันก็น่าจะเป็นอย่างที่หนูว่ามานั่นแหละ ตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังไม่สำเร็จวิชาเห็นหนอ จึงไม่รู้สาเหตุว่าทำไมแกจึงนั่งไม่ได้ คือแกบอกว่าเวลานั่งแกจะปวดศีรษะมาก ปวดแทบระเบิด แกทนไม่ได้ต้องลืมตา พอนั่งสัก10 นาทีก็เริ่มปวดแล้ว แกจึงกลัวการนั่งมาก หลวงพ่อก็แก้ปัญหาด้วยการให้แกเดินอย่างเดียว แกปฏิบัติได้6 วัน พอวันที่7หลวงพ่อเห็นว่าสมาธิแกดีถึงขั้นจะทนต่อเวทนาได้ จึงให้แกนั่ง หลังจากที่เดินจงกรมแล้ว และบอกว่าให้แกอดทนต่อเวทนา แล้วจะระลึกชาติได้ แกก็ปฏิบัติตาม เมื่อเกิดอาการปวดแกก็กำหนดปวดหนอ ปวดหนอ และตั้งสติสู้กับเวทนา พอความปวดขึ้นถึงขีดสุด แกก็ระลึกชาติได้ทันที ระลึกได้กี่ชาติครับ ชายหนุ่มคนเดิมถาม เดี๋ยวก่อน อาตมาขออธิบายคำว่าระลึกชาติเสียก่อน ระลึกชาติในที่นี้หมายถึง ระลึกเหตุการณ์ในอดีตได้ ถ้าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ และมีสติอยู่ตลอดเวลา จะสามารถระลึกเหตุการณ์ถอยหลังไปในอดีตได้ เช่นระลึกถอยหลังไปได้20 ปี 30 ปี จนถึง100 ปี 1,000 ปี ซึ่งถ้าถึงขั้นนี้ก็เท่ากับระลึกอดีตชาติได้ด้วย บางคนระลึกได้ตั้ง7ชาติ ถ้าสมาธิดี ท่านไม่บอกว่าบุคคลผู้นั้นคือท่านเอง ด้วยไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม แล้วโยมอ่อนแกระลึกย้อนได้กี่ปีคะ อุบาสิกาที่มารดาถูกมดรุมกัดเป็นผู้ถาม ได้62 ปี คือแกระลึกได้ว่าตอนอายุ18แกไปยิงเขาตาย ภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นมันมาปรากฏในนิมิต แกก็เล่าให้อาตมาฟังว่าตอนแกเป็นหนุ่มรุ่นแกอาศัยวัดอยู่เพื่อเรียนหนังสือ ที่ข้างวัดมีโกดังเก็บของของคนจีน ทีนี้ก็มีคนขี้ยามาขโมยของในโกดังไปขาย เอาเงินไปซื้อฝิ่นสูบ เจ้าของโกดังก็โกรธ จึงมาจ้างแกไปยิง เอาปืนแก๊ปมาใส่มือแกด้วย แกก็ไปยิงที่ศีรษะของขี้ยาคนนั้น แล้วก็เอาปืนไปคืนเจ้าของโกดัง ได้ค่าจ้างมา2 บาท แค่2 บาทเองหรือคะหลวงพ่อ สาวน้อยกังขา2 บาทสมัยนั้นซื้อทองหนัก2 สลึงได้เลยนะหนู ถ้านับถึงตอนนี้ก็88 ปีแล้ว หลวงพ่อยังไม่เกิดเลยตอนที่แกอายุ18น่ะ แล้วยังไงอีกคะ สาวน้อยอยากฟังต่อ พอแกระลึกได้ก็ขออโหสิกรรม แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ก็เกิดภาพขึ้นในนิมิตอีกว่า ตาขี้ยาคนนั้นไปเกิดใหม่แล้ว ชื่อนายใจ นามสกุลไขว่คว้า บ้านอยู่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พอแกออกจากกรรมฐาน แกก็เล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็เอาสมุดมาจดบันทึกไว้อย่างละเอียด อาการปวดศีรษะของโยมอ่อนก็หายไป พอระลึกชาติได้และใช้หนี้กรรมแล้ว แกก็นั่งกรรมฐานได้ตามปกติ ทีนี้หลวงพ่อเป็นคนชอบวิจัย จึงชวนแกไปอำเภอเสนาเพื่อตามหานายใจ ก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายใจไขว่คว้า อายุ61 ปี แสดงว่าตาขี้ยาคนนั้นตายปุ๊บก็เกิดทันที โยมอ่อนก็เล่าเรื่องที่แกยิงตาขี้ยาตายเมื่อ62 ปีที่ผ่านมา แล้วก็รู้จากกรรมฐานว่าตาขี้ยามาเกิดเป็นนายใจ พร้อมทั้งขอให้นายใจอโหสิกรรมให้ นายใจก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเขามาเกิดแล้ว และจำไม่ได้ว่าก่อนมาเกิดเคยเป็นคนขี้ยา แต่ก็อโหสิกรรมให้ ถ้าหากว่าโยมอ่อนไปฆ่าเขาไว้จริง นี่แหละ อานิสงส์ของการเจริญพระกรรมฐาน ทำให้สามารถใช้หนี้กรรมได้ ถ้าโยมอ่อนไม่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรม รับรองว่าต้องไปใช้ในเมืองนรก แล้วก็ต้องใช้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ถ้านายใจแกปฏิบัติกรรมฐาน แกจะรู้ไหมครับว่าชาติที่แล้วแกเป็นขี้ยา และได้ไปขโมยของในโกดังข้างวัด รู้ได้แน่นอนหากปฏิบัติได้ถึงขั้น แล้วแกไม่ไปตกนรกหรือคะ ที่ผิดศีลข้ออทินนาทาน สาวน้อยถาม อันนี้หลวงพ่อไม่ทราบ แต่ตามหลักกรรมแล้วคนผิดศีลต้องตกนรก แกอาจไปตกนรกไม่นานแล้วก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพราะกรรมดีที่แกเคยทำไว้มาให้ผลก็ได้ เรื่องของกรรมมันสลับซับซ้อนนะหนู สัตว์โลกทั้งหลายเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตก็ด้วยอำนาจแห่งกรรม บุรุษอายุประมาณ50เศษคลานเข้ามากราบท่านพระครูหลังจากญาติโยมหลายคนพากันลุกออกไป แต่ที่ยังนั่งปักหลักฟังท่านคุยก็มีอีกมาก บุรุษนั้นกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งและจึงกราบเรียนว่า หลวงพ่อครับ พระอุปัชฌาย์ของผมถูกกองทัพมด5 กองทัพรุมกัดจนสลบอยู่ในถ้ำครับ โชคดีที่ผมไปเห็นเข้าจึงอุ้มท่านส่งโรงพยาบาล มดมันกัดกินเนื้อท่านจนแดงไปทั้งร่าง ถ้าผมไม่บังเอิญไปพบเข้า ท่านคงถูกพวกมันกัดกินจนเหลือแต่กระดูกซึ่งนั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องมรณภาพอย่างแน่นอน พระอุปัชฌาย์ของผมท่านเป็นพระสุปฏิปันโนไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญกับผู้ใดแต่ทำไมท่านจึงต้องมาเป็นเช่นนี้ครับ หนุ่มใหญ่ถาม เขาอยากรู้ว่าท่านพระครูจะรู้ตรงกับที่พระอุปัชฌาย์ของเขาเล่าให้ฟังหรือไม่ หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ถ้าท่านรู้ก็แปลว่าท่านเป็นพระอรหันต์จริงแต่ถ้าไม่รู้ก็แปลว่าอรหันต์เก๊ ท่านพระครูรู้ความคิดของบุรุษตรงหน้าว่าต้องการมาทดสอบท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมท่านจึงบอกเขาว่าท่านมิได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าว ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อคงตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ อาตมาคิดว่าตอบได้ ถึงไม่เป็นพระอรหันต์ก็ตอบได้ และจะตอบอย่างละเอียดเลย ฟังให้ดีนะการที่อุปัชฌาย์ของโยมถูกกองทัพมดรุมกัดถึง5 กองทัพนั้น เพราะท่านเคยมีเวรมีกรรมกับพวกมันมาแต่ครั้งอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นแม่ทัพเอกแห่งกรุงศรีอยุธยาและมดเหล่านั้นก็เกิดเป็นทหารพม่า ท่านรบชนะพม่าถึง5 ครั้ง และก็ได้ฆ่าทหารพม่าไป5 กองทัพ เมื่อท่านตายก็ได้ไปใช้กรรมในเมืองนรกระยะหนึ่งแล้วจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนพวกทหารพม่าก็พากันตกนรก จากนรกก็มาเกิดเป็นมดซึ่งเป็นเดรัจฉาน พวกมันจองเวรจองกรรมกับท่านจึงต้องมาใช้เวรกัน แต่ท่านไม่ได้สลบหรอกนะ ท่านรู้ว่าเคยทำกรรมกับมดเหล่านี้ไว้จึงได้เข้าพระสมาบัติเพื่อจะได้ไม่รู้สึกเจ็บปวดขณะที่ถูกกัด และการที่โยมไปพบท่านก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่าน ถ้าโยมไม่อุ้มท่านส่งโรงพยาบาลท่านก็ต้องมรณภาพเพราะถูกมดกัดกินเนื้อจนหมดเหลือแต่กระดูกจริงไหม จริงครับ หนุ่มใหญ่ยอมรับ เพราะท่านเล่าราวกับตาเห็น ท่านเล่าเรื่องนี้ให้โยมฟังแล้วนี่นะ เล่าหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้ว เพียงแต่ท่านไม่ได้บอกกับโยมว่าท่านมิได้สลบแต่ท่านเข้าพลสมาบัติ ถ้าท่านไม่ทำเช่นนั้น ก็จะทนต่อทุกขเวทนาไม่ไหว แล้วหลวงพ่อเชื่อหรือเปล่าครับว่าพวกมดมันยกกองทัพมาถึง5กองทัพ เชื่อสิ ก็โยมให้ชาวบ้านเอากระบุงมาโกยขนมันออกไปไม่ใช่หรือ ได้ตั้ง5กระบุงใช่ไหมล่ะ แล้วมดในแต่ละกระบุงก็มีสีต่างๆกัน บุรุษวัยกลางคนรู้สึกกังขาว่าท่านรู้ได้อย่างไร กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะถามดีหรือไม่ท่านก็ตอบโดยไม่ต้องให้เขาถาม ท่านตอบว่า อาตมารู้เพราะท่านบอกเองบอกอย่างที่อาตมาเล่ามานี่แหละ ท่านมาบอกหลวงพ่อเมื่อไรครับ ท่านจะมาได้อย่างไรตอนนี้ท่านก็ยังนอนพักอยู่ที่วัด เขากังขามากขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องมาหรอกโยม ท่านเพียงแต่โทรจิตมา แล้วทำไมท่านถึงต้องบอกหลวงพ่อด้วยครับ หรือว่าหลวงพ่อกับท่านคุ้นเคยกันมาก่อน ถูกแล้วอาตมากับท่านคุ้นเคยกันมาก่อน ท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยาด้วยกัน ประมาณกี่ปีแล้วครับเขายังคงอยากรู้ เอ๊จะกี่ปีอาตมาก็ไม่เคยนับเสียด้วย โยมอย่าไปสนใจเรื่องเวลาเลยนะ เอาเป็นว่าอาตมารู้จักกับอดีตอุปัชฌาย์ของโยมก็แล้วกัน และที่โยมต้องมาเป็นลูกศิษย์ของท่านก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่านในชาติที่ท่านเป็นแม่ทัพ ชีวิตมันเวียนว่าย วกวน คนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดหลายภพหลายชาติเป็นวัฏจักร ถ้าโยมอยากศึกษาเรื่องวัฏจักรชีวิตก็ต้องปฏิบัติให้มากๆอาตมารู้นะว่าโยมเป็นนักปฏิบัติ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับเขาถามอีก อาตมาก็รู้ได้จากการปฏิบัติเหมือนกัน เรื่องอย่างนี้มันเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตน อาตมาถึงอยากบอกญาติโยมว่าให้ปฏิบัติมากๆแล้วจะรู้อะไรอะไรได้เองแต่อย่าไปอยากรู้ถ้าอยากจะไม่รู้เพราะการปฏิบัติธรรมต้องปล่อยวางดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวเสยะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อได้สนทนากับท่านพระครูบุรุษวัยกลางคนเกิดความรู้สึกว่าเขาได้มาพบพระอรหันต์แล้ว เขาเชื่อมั่นว่าพระอุปัชฌาย์ของเขาเป็นพระอรหันต์ เพราะท่านสามารถโทรจิตได้ และผู้ที่จะสื่อสารกันด้วยโทรจิตได้จะต้องเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ท่านจะต้องเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน อาตมาไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่โยมเข้าใจ เอาละไหนๆโยมก็เป็นนักปฏิบัติ อาตมาก็จะขอทำความเข้าใจเรื่องพระอรหันต์ เพื่อที่โยมจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องพระอรหันต์นี่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นในสมัยนี้เท่านั้น แต่เกิดขึ้นมานานแล้ว ถ้าจะนับเวลาก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนพุทธกาลนั่นแหละ นานขนาดนั้นเลยหรือครับ ถูกแล้ว สมัยก่อนพุทธกาลยังไม่มีพระอรหันต์ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์จึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ก่อนหน้านี้ไม่มีพระอรหันต์ มีแต่ฤาษี ดาบส หรือพวกนักบวชผู้ทรงอภิญญา สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆ เช่นดำดินได้ ห่อเหินเดินอากาศได้ และคนก็ไปเข้าใจว่าท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องและบริวาร พวกชฎิลก็เข้าใจว่าพวกตนเป็นพระอรหันต์ เพราะเอาฤทธิ์มาเป็นเกณฑ์การตัดสินความเป็นพระอรหันต์ แต่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้พวกชฎิลเข้าใจถูกต้อง และทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ทำให้ชฎิลเหล่านั้นบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ ไหนโยมบอกอาตมามาสิว่า พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงแก่พวกชฎิลนั้น มีชื่อว่าอะไร ท่านทดสอบความรู้ทางปริยัติของหนุ่มใหญ่ อาทิตตปริยายสูตรครับ ส่วนพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ชื่อธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เขาตอบเกินคำถาม เพราะเรียนรู้ปริยัติมาอย่างดี ถูกต้อง อาตมาขออนุโมทนา ขอให้โยมปฏิบัติมากๆ ต่อไปจะได้เป็นกำลังในการเผยแผ่พระศาสนา ในอนาคตคฤหัสถ์จะมีบทบาทต่อการเผยแผ่พระศาสนามากกว่าพระสงฆ์ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะพระสงฆ์ท่านมัวแต่แข่งแย่งแข่งขันกันในเรื่องยศเรื่องตำแหน่งนะสิ ท่านห่วงสมณศักดิ์มากกว่าห่วงพระธรรมคำสอน หลวงพ่อพูดเหมือนกับพระอุปัชฌาย์ของผมเลยนะครับ สรุปว่าพระอรหันต์ที่แท้คือผู้ที่หมดกิเลสใช่ไหมครับ ส่วนผู้ที่แสดงฤทธิ์ได้อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นก็ได้ ในทำนองเดียวกัน พระอรหันต์อาจแสดงฤทธิ์ได้หรือไม่ได้ก็ได้ ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ ถูกต้อง ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม